มีหนุ่มต่างชาติคนหนึ่งค่ะ เขาชื่อว่าอาลี บอกว่าฮัลโหล ผมชื่ออาลีนะ ช่วยติดตามผมด้วย คิดถึงแต่ประเทศไทย ทำยังไงดีอะทำคลิปเท่าไหร่ก็ไม่ปังสักที ตอนที่ทำคลิปที่ไม่ปังเนี่ย อยู่ที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย ผมเองอะเป็นลูกครึ่งอินเดียโรมาเนีย คิดถึงเมืองไทยจังเลยอะแล้วก็มาคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอตัวเองนะบอกว่าตอนที่อยู่อินเดียอยากจะมาเที่ยวสงกรานต์ประเทศไทยจังเลย ยังไงช่วยสนับสนุนหน่อยได้ไหมครับ มีคนมาช่วยตอบให้นะบอกว่าถ้ามีเงินก็มาเมืองไทยได้ตลอดเลยค่ะ บางคนก็บอกว่ามาสิจ้าภูเก็ตเนี่ยปังแน่นอน อาลีก็มาตอบนะบอกว่ามี plan จะไปภูเก็ตหรือว่ากระบี่นี่แหละครับ แล้วก็มีหลายๆคนเลยนะบอกว่ามาเที่ยวเลยเมืองไทยยังมีความสุขอย่างแน่นอน แล้วก็จะมีคนคอย support เพียบเลยล่ะ บางคนนะเป็นคนไทยก็ไปให้กำลังใจค่ะบอกว่าทำคลิปไปเถอะเดี๋ยวก็ปังเองจ้ะ และหลังจากนั้นไม่นานค่ะเขาก็มาเมืองไทยจริงๆ ที่แรกที่มาเมืองไทยก็คือพัทยา บอกว่ามีคนที่อินเดียแนะนำว่าถ้าเกิดมาเมืองไทยที่แรกให้ลองมาพัทยาดูสิ ตอนมาพัทยานะคะเที่ยวไปเรื่อย แถมยังได้ไปดูศิลปะมวยไทยด้วยค่ะที่พัทยา บอกว่าแหมสนุกมากจริงๆ ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามนะ ยังรออยู่เพื่อจะมีใครช่วยมา support ผมบ้าง เรียกว่าแบบอยากทำคลิปแล้วปังนะคะ คือมาง้อคนไทยโดยเฉพาะเลย หลังจากที่มาเมืองไทยก็ไม่ย่อท้อโอ้โห กระหน่ำทำคลิปตลอดเลยนะคะ แถมยังพูดภาษาไทยด้วยเนี่ยสิคราวนี้คลิปก็ยังไม่ค่อยปังเท่าไหร่ มาต่อบอกว่ามาที่กรุงเทพมหานครแล้วนะ มาดูวัดที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้โห มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นจริงๆ ที่นี่มีพระปรางสูงถึง 79 เมตร ตกแต่งไปด้วยกระเบื้องเคลือบและเปลือกหอยอย่างงดงาม นี่แหละคือสัญลักษณ์แห่งรุ่งอรุณ หลังจากมาที่วัดอรุณเรียบร้อยแล้วนะก็ได้แวะมารับประทานอาหารไทยค่ะ บอกว่ารู้ไหมมีเพื่อนๆหลายๆคนถามว่าทำไมถึงอยากมาเมืองไทย เขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยมีอาหารอร่อย แล้วก็มีภูมิประเทศที่สวยงามจริงๆ หลังจากที่พยายามทำคลิปนะคะ ไปๆมาๆคลิปยังไม่ปังค่ะ กลับไปต่อที่อินเดีย แล้วก็โชว์ให้ดูนะคะว่าถนนหนทางทั่วๆไปในอินเดียเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจบ้างที่อินเดีย แต่สุดท้ายคลิปก็ยังไม่ปังอยู่ดีค่ะ บางคลิปก็มาหัดพูดภาษาไทย บางคลิปก็มาสอนพูดภาษาอินเดีย แต่ยังไงก็ยังไม่ปังอยู่ดี และแถมยังมีมาให้ดูด้วยนะบอกว่ามีโรงแรมราคาถูก แล้วก็มีวิวที่สวยมากๆเลยในอินเดีย แต่ว่าดูบรรยากาศที่เอามาให้ดูสิแม่เรียกว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ตลกขบขันไม่เบาเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ คลิปแรกที่ปังแม่คนเข้าไปดู 30,000 กว่าวิวแล้วนะคะ วันแรกนั่นก็คือวันที่เกิดแผ่นดินไหวในเมืองไทยนั่นเอง พอหนุ่มอาลีคนนี้เขาก็บอกว่าแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวในประเทศไทย ฉันรู้สึกได้ถึงอินเดียเลยนะ นี่คือความรักที่ฉันมีต่อประเทศไทย และระหว่างนี้นะคะพ่อหนุ่มอาลีเขาก็ได้ฝึกการพูดภาษาไทยไปในตัวด้วยค่ะ และในวันสุดท้าย
Hello, สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มพูดภาษาไทยได้เยอะแล้วนะ คะ
Hey guys, how are you doing?
พูดแบบว่าคุณเป็นยังไงบ้าง หวังว่าทุกๆคนจะมีสุขภาพดี แล้วก็มีความสุข นี่คือคลิปที่เขาเพิ่งทำเมื่อ 6 วันที่แล้วนะคะ บอกว่าทุกๆอย่างนั้นเริ่มจะดีแล้ว ตอนนี้ฉันกำลังตัดสินใจอยู่ และแล้วค่ะเมื่อ 3 วันที่แล้ว พ่อหนุ่มอาลีก็ได้ตัดสินใจครั้งใหม่ ว่าจะกลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ บอกว่าเจอกันแน่นอนวันสงกรานต์ครับ ตอนนี้ได้จองตั๋วมาเที่ยวเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว บอกว่าสิ่งแรกถ้าเกิดกลับไปถึงประเทศไทยอีกทีหนึ่งจะกินผัดกะเพราเป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลย บางคนค่ะก็บอกว่าดีใจจังเลยที่จะกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง รับรองว่าถ้าเกิดมาเที่ยวเมืองไทยในช่วงสงกรานต์จะต้องได้คลิปปังๆไปอย่างแน่นอนเลยล่ะแม่เรียกว่ามีคนไทยหลายๆคนนะคะไปให้กำลังใจใหญ่เลย บอกว่าอย่าลืมมานะจ๊ะ เมืองไทยรออยู่ และหลังจากนั้นค่ะ เขาก็ได้เปิดเผยคลิปวิดีโอระหว่างที่กำลังจะเดินทาง นี่คือการเดินทางขาออกระหว่างประเทศ บริเวณที่จะต้องเช็คอินนะคะ แล้วก็ลงคลิปวิดีโอบอกว่าเจอกันนะครับประเทศไทย คิดถึงผัดกระเพราจะแย่อยู่แล้ว มีหลายๆคนมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าโอ้ยพ่อหนุ่มขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ บางคนก็บอกว่ายินดีต้อนรับนะคะอาลี บางคนก็บอกว่ามาเลยค่ะ จะทำกับข้าวรอนะคะ แม่อะไรเนี่ย ยังไม่ทันจะอะไรเลยนะ แต่ละคนนี่รู้สึกว่ารอเชียร์แล้วก็รอตามสุดฤทธิ์เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ยังได้มาอัดคลิประหว่างที่กำลังจะเดินทาง บอกว่าเจอกันนะครับไทยแลนด์ ใครอยู่ที่เกาะช้างบ้าง แสดงว่าทริปแรกที่จะมาเมืองไทย เขาบอกว่าอยากจะไปเขาใหญ่ บางคนก็บอกว่าแม้ถ้าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยบอกได้นะครับ ใกล้ๆบ้านผมเอง บางคนก็บอกว่ามาเมืองไทยมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าอยากรีแลกซ์แล้วก็ทักมานะคะ บางคนก็บอกว่าเที่ยวให้สนุกสนุกนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้คือรออะไรเขาหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าแม้ไปเกาะช้างได้เลย ถ้าเกิดไปไม่ถึงแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปนะจ๊ะ และหลังจากนั้นนะคะ เขาก็บอกว่าตอนนี้เป็นคลิปที่ผมได้มาถึงเมืองไทยแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่รถไฟฟ้า อากาศนั้นค่อนข้างจะร้อน แหมโชว์เลยนะคะ ว่าพกพัดลมพกพามาด้วยนะ บอกว่าคิดถึงผัดกระเพราจังเลย อยากจะไปกินผัดกระเพรามาก มีหลายคนมาคอมเมนต์เขาบอกว่า โอ้โห เดินทางปลอดภัยแล้ว ขอให้เที่ยวเมืองไทยอย่างมีความสุขนะคะ บางคนก็มาถามบอกว่าผัดกระเพราไก่ใส่ไข่ดาวด้วยมา จะได้ทำเอาไว้รอให้อ่ะ อาลีมาตอบนะคะ บอกว่ากินไป2จานเรียบร้อยแล้วครับ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่า โอ้โห มาอยู่ที่ไหนนะจ๊ะช่วยส่ง location มาให้ด้วยนิดหนึ่งได้ไหมอยากจะรู้จริงๆอยากจะไปช่วยปรนนิบัติบางคอมเมนต์ก็บอกว่าช่วงเนี้ยอากาศที่เมืองไทยค่อนข้างจะร้อนนะคะแต่ถ้าเกิดอยากเย็นก็บอกได้ค่ะเดี๋ยวจะช่วยบอกเคล็ดลับให้บางคนก็บอกว่าจะขึ้นรถไฟไปที่ไหนคะพ่อหนุ่มอยากมีคนช่วยบริการหรือว่าแนะนำทางไหมคะบอกได้นะคะและถัดมานะคะเป็นคลิปที่อาลีเขาก็ได้ถ่ายว่าได้ขึ้นเรือเฟอร์รี่เพื่อที่จะข้ามไปที่เกาะช้างเรียบร้อยแล้วค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ที่เกาะช้างดูบรรยากาศบนเรือสิคนน่ะเยอะมากๆเลยแหละหลังจากนั้นนะคะก็ได้โพสต์คลิปว่ามาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วบอกว่าที่พักที่เกาะช้างเนี่ยสวยงามมากๆเลยทะเลที่นี่ก็สวยบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะบอกว่าขอโทษนะคะมาคนเดียวหรือว่ามาหลายคนบางคนบอกว่าถ้าอยากได้เพื่อนเที่ยวก็ทักมาได้เลยนะคะและหลังจากนั้นค่ะอาลีเขาก็ได้มาทำคลิปบอกว่ามีเพื่อนๆของเขาหลายคนเนี่ยมาถามว่าทำไมถึงรักเมืองไทยจังทำไมถึงอยากจะไปเมืองไทยและอาลียังได้บอกด้วยนะบอกว่าฉันมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็บอกกับพระเจ้าว่าโอ้โปรดบอกพวกเขาด้วยเถอะฉันรักที่นี่จังเลยประเทศไทยเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะดูท้องทะเลสิและเมื่อวานนี้นะคะอาลีก็ได้อัปโหลดคลิปวิดีโอบอกว่าได้ขึ้นรถทัวร์เพื่อที่จะไปเที่ยวต่อแล้วแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะบรรยากาศก็คือได้นั่งรถทัวร์แถมยังพกยาดมกินชาไทยโอ้โหเรียกว่าครบสูตรเลยค่ะและเขาก็ยังได้โพสต์คลิปวิดีโออีกนะคะบอกว่าชอบกินผัดกระเพรามากคือกินผัดกระเพราไก่แล้วก็ไข่ดาวกินทุกวันเลยจนกว่าจะถึงสงกรานต์เพราะว่าชอบเมนูนี้มากๆมีหลายคนเลยนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าอร่อยไหมล่ะในเมืองไทยเนี่ยหากินได้ง่ายมากๆเลยนะผัดกระเพราบางคนก็บอกว่าดูน่าทานจังเลยกินเยอะๆนะคะบางคนก็บอกว่ากินคนเดียวเหงานะถ้าเกิดอยากมีแม่บ้านส่วนตัวที่คอยทำกับข้าวให้กินแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะแหมแต่ละคนนี่ไม่ค่อยเลยเนาะก็เรียกว่ายิ่งนานไปคลิปของอาลีก็มีคนเข้ามาดูเยอะเพิ่มมากขึ้นนะคะต้องรอดูว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยคุณพี่อาลีเขาจะได้ยอดวิวเยอะสมใจเขาหรือเปล่าและเพื่อนๆล่ะคะเป็นยังไงบ้างแม่เป็นลูกครึ่งถึงขนาดกับมาอ้อนคนไทยบอกว่าพยายามทำคลิปอยู่อินเดียเนี่ยทำคลิปยังไงก็ไม่ปังตัดสินใจมาไทยรอบที่แล้วไม่ปังกลับไปตั้งหลักใหม่ที่อินเดียแล้วก็มาไทยอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะมาโกยยอดวิวในช่วงสงกรานต์จะสมใจเขาไหมเพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ